สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยนChannel นะครับ วันนี้เรามากันที่ถนนข้าวสารนะครับ เพื่อพานี่เลยนี่ผีสาวของเรานะครับ เพื่อจะมาดู reaction ของชาวต่างชาติว่าเขารู้จักผีไทยไหม เขาเชื่อในผีไหม เขาเคยประสบ ประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณไหมนะฮะ เราลองดู reaction ต่างๆนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวถนนข้าวสารกันพร้อมกับผีของเฮี้ยนChannel ครับ ไป ผีไป อ่ะตอนนี้เราก็เดินกันจนทั่วข้าวสารนะครับ เราก็ได้มาเจอคนที่อยากจะเล่าเรื่องผีให้เราฟังกันละ เดี๋ยวเราตามเข้าไปเลยเดี๋ยวไปไป เอาละครับวันนี้เราก็เดินสำรวจกันจนทั่ว ถนนข้าวสารแล้วนะครับ จนมาเจอคุณปุ๊กนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มาถ่ายรูปกับผีสาวของเรานะฮะแล้วก็จนคุยว่ามีเรื่องจะเล่าให้เราฟัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ สวัสดีคุณปุ๊กก่อนนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณปุ๊กตอนนี้ ทำงานอะไรยังไงบ้างฮะ
อ่าทำงานสองที่ค่ะเช้าก็เป็นอาจารย์สอน
ครับผม โอ้
ที่มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็เย็นก็ทำงานที่อ่าร้านอาหารค่ะ
ครับผมโอ้โหสุดๆเลย
อ่า ช่วงหนึ่งมาทำงานที่ร้านอาหารก็มาแบบพาร์ทไทม์ที่แบบว่าคล้ายๆว่ามาแบบสมัครงานเป็นอ่ารายวัน
เออ
ช่วงเที่ยงจะเข้ามาล้างถ้วยให้ที่ร้านอาหารให้
เออ อ่าฮะ
แล้วก็พอถึงบ่ายโมงก็กลับไปสอน แล้วเรามาเจอเหตุการณ์ที่พีคสุดๆ คือ
เออ
มาเห็นผีอยู่ที่เจ้าที่ที่นี่
โอ้ ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
คือเห็นทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเห็นเขาตอนตีสองเอ๊ะ เราว่าเราไม่ได้ตาฝาดคือตัวเขาสูงมากผมยาวแล้วที่พูดแล้วขนลุกแล้วก็เราด้วยความที่เขาใส่ชุดขาวเราก็เราก็คิดในใจว่าเราอยู่ไม่ได้
อ่าฮะ เออ ครับ
ถ้าเราเห็นเขาเราต้องแบบมองผ่าน ประมาณตีสองสิบเพราะว่าเราต้องทำงานที่นี่
ครับ
เราต้องอ่าทำงานที่นี่ถ้าเราไปแบบกลัวเขาอย่างเงี้ยเราจะทำงานไม่ได้เลย
อืม ๆ
ค่ะก็เลยมองผ่านเขาแล้วก็เดินสวนทางอย่างเงี้ยค่ะ
สวนเขาเลยเหรอ?
พออ่าเดินมองเห็นเขาแล้วก็เดินผ่านเดินผ่านเลย
ฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันที่สองมามาล้างถ้วยตอนตอนกลางวันตอนเที่ยงอันนี้ได้ยินเต็มสองหูเลยค่ะคือแห่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ แฮ่เหรอครับ?
ใช่แล้วมีผู้หญิงเดินเข้าห้องน้ำคือเราอยู่คนเดียวนะคะแล้วเราก็ล็อกประตูข้างในเพราะเราเข้าเข้าร้านมาล็อกประตูในเพื่อไม่ไม่มีใครละเพราะว่าเรากลัวคนที่คนบ้าเข้ามาเข้ามาเราก็ล็อกล็อกกลอนข้างใน
ครับ เออ เออ ๆ ๆ ๆ ครับผม
เราก็ได้ยินเสียงแห่แล้วเราก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้องน้ำเราก็เราก็บอกว่าเออสงสัยต้องเจออีกแล้วเราก็เลยเข้าไปดูว่าเออเมื่อตอนกลางวันนะเราเห็นบอกเอ๊ะเมื่อกี้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้องน้ำเข้ามาจากไหนล่ะเราก็ล็อกประตูห้อง
อืม
เอ่อตอนเที่ยงเลยนะคะเราก็ได้ยินเสียงแห่มันหู
อืม
หนูก็ตัดสินใจว่าไม่ล้างละถ้วย
อืม
คือบอกเจ้าของร้านบอกว่าขอสี่โมงเย็นมาล้างถ้วยแล้วเปิดร้านห้าโมงเย็น
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาแล้วมาเจออีกรอบหนึ่งคือช่วงที่นั้นทำงานหนักมากคือแบบมันด้วยความเพลียเราทำงานสองที่
ครับ
ที่นี่มันมีอ่าข้างมันมีตึกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสี่ใช่ไหมคะชั้นสามเราก็เห็นมีแม่ลูกสองคนยืนอยู่ริมหน้าต่างทุกวันเลยคือแบบแม่เขานี่น่ากลัวมาก
อืม
แต่ลูกเขาอาจจะเล็กแต่ว่าลูกเขาจะอยู่ตรงบันไดชั้นสองลูกเขาจะโผล่มาเวลาเราเอาลังขึ้นไปแต่เราก็รู้ว่าเออน้องเขาโผล่หน้ามาอีกแล้วรู้แล้วว่าเป็นผีแต่ว่ามันก็ต้องทำใจเพราะว่ามันอยู่ที่นี่
อืม รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นผี?
ใช่ค่ะรู้ว่าเป็นผีเพราะว่าคนที่เราเห็นนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนสูงๆผมยาวๆใช่ไหมอันนี้เรารู้ละแต่ว่าเรามาเห็นจังๆอีกอีกครั้งหนึ่งคือแม่ลูกที่เขาอยู่ชั้นสาม
ครับ เออ
แต่ลูกเขาอาจจะชอบมาเล่นอยู่ตรงตรงชั้นสองแล้วเราก็เอาลังเบียร์ไปไว้ชั้นสอง
ลูกเขามาเล่นเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะโผล่หน้าออกมาเพื่อเพื่อให้เราเห็นหน้าเป็นเด็กผู้ชาย
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็เอาลังเบียร์ไปตรงแต่หนูรู้อยู่แล้วว่าเป็นผีเพราะแต่ว่าหนูพูดในใจว่าหนูไม่ขอเห็นแม่เขาเพราะว่าแม่เขาน่ากลัวมาก
ครับ เออ
แม่เขาจะยืนอยู่ระเบียงหน้าต่างอ่ะชั้นสาม
หน้าตาประมาณไหนครับ?
หน้าตาเหมือนผีไตโหงอะค่ะผมยาวๆแบบเขาจะยืนกับลูกเขานะแต่ลูกเขาอ่ะน่ารักลูกเขาเป็นผู้ชาย
ครับ
เขาจะชอบโผล่หน้าออกมาตรงบันไดให้หนูดูแล้วหนูจะเอาลังเบียร์ขึ้นขึ้นแล้วหนูก็จะตัดสินใจว่าเออถ้าเรามองเขาเหมือนเราเราทำท่าเราก็ยิ้มนะคะแต่ว่าเราไม่มองเขาเราไม่เหลือบมองขวาเราก็เอาลังไว้ทางซ้ายค่ะมีคืนนึงเรามันลูกค้ากลับหมดเลยแต่เราหลับบังเอิญเราเราเพลียมากเลิกตีสามเราหลับหนูหลับอะค่ะหลับอยู่ตรงอยู่หลับอยู่ตรงตรงโซฟาอยู่ในร้านในร้านปรากฏว่าหนูฝันว่ามีคนมีผีอะค่ะที่ที่หนูเห็นเขามายืนมองหนูเลยแต่ไม่มีเท้า
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ไม่มีเท้าใช่แล้วหนูก็สะลึมสะลือขึ้นมาอีกประมาณตีสี่ครึ่งหนูรู้แล้วว่าเขาอะมายืนมองหนูและพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยอะเขาก็มาปลุกหนูเขาก็บอกว่าพี่พี่กลับบ้านได้แล้วพี่จะนอนนี่ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเหมือนถ้าพี่เปิดประตูไว้มันจะมีคน
อืม เออ ๆ ๆครับ
คนบ้าเข้ามาข่มขืนเลยอะคือหนูเผลอหลับไป
ครับ ครับ
คนอื่นกลับไปหมดแล้วแล้วเป็นพอพอหนูเจอนานเข้าหนูก็ได้เข้าฝันเขาบอกว่าให้ไปทำบุญให้เขาหน่อย
เออ
หนูก็เลยไปถวายสังฆทาน
ครับ
กับปล่อยปลา แต่ตอนเนี้ย ลูกเขาหาย
เออ
ลูกเขาแบบเหมือนเหมือนลูกเขาไปผุดไปเกิดแล้วอะค่ะ
อะฮะ
คือเห็นแล้วแต่ว่า คนที่หนูเห็นคนแรกที่สูงๆน่าจะเป็นเจ้าที่เขายังอยู่ที่นี่
อืม
เขายังอยู่ที่นี่
อือฮึ
ใช่ค่ะเขายังอยู่ที่นี่แต่ว่าพอหลังๆมาหนูก็ก็มีคนเจอเยอะเจอเหมือนหนูเลย
ครับ เออ
คือทุกวันน้องที่เขามาทำงานด้วยที่ที่เขากัญชาที่นะเขาก็เจอเหมือนหนูมีน้องคนหนึ่งเจอร้านกัญชาเขาช็อกเลย
ครับ
เขายืนเขาบอกว่าเห็นเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งยืนเขาช็อกเลยค่ะช็อกกับที่เลย
เออ อะฮะ
ใช่ค่ะคือแบบช็อกจนยืนยืนช็อกแล้วแฟนเขาดึงเขย่าแขนแล้วค่ะให้เอาสติขึ้นมาคือเขายืนช็อกเลยเขาเห็นเหมือนหนูอยู่หน้าต่างหนูก็เขาก็ถามว่าเขาเรียกหนูว่าแม่แม่แม่
เออ ครับ ครับ
เห็นแต่ว่าเราก็มองผ่านเขาแต่ช่วงนั้นอะคือเขาช็อกไปแล้ว คือ
เออ ๆ
คือต้องเขย่าเขากับแฟนนะคะขึ้นมาให้เขามีสติแบบว่า
ครับ ครับ
เขาเห็นเขาเห็นเหมือนหนูก็ว่าอ่าเขาอยู่ที่นี่หนูก็บอกว่าเขาแล้วหลังๆมาร้านก็เลยทำบุญ
เออ เออ
บอกเขาเห็นกันบ่อยอะค่ะ
ครับ
กระทั่งแม่บ้านก็เห็นเหมือนหนูเห็นมันแบบได้ยินเสียงแห่แม่บ้านก็ไม่กล้ามาล้างถ้วยตอนกลางวัน
เออ เออ ๆ
เขาก็มาล้างตอนเย็นเขาก็
เออ
ก็เลยทางร้านเลยทำบุญ
ครับ
ค่ะทำบุญก็เลยแม่ก็เลยไปเหมือนไม่เห็นแม่แล้ว
เออ เริ่มหายไป
อ่าเริ่มหายไปแต่ว่าก็ยังมีเจ้าที่ที่นี่
ครับ
ที่เห็นครั้งแรกอะค่ะเขาก็ยังอยู่ที่นี่แต่ว่าเขาอะเขาอะเป็น คล้ายๆว่าเขาก็อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ไปดูดูแบบว่าคล้ายๆดูแบบเราเป็นคนเชื่อทางทางนี้ใช่ไหมเราก็ไปดูเขาบอกที่นี่เป็นสถานที่ของคนจีน
อืม
เป็นตึกอาคารของคนจีน
ตึกเก่าสมัยก่อน
อ่าตึกเขาสมัยก่อนของคนจีนใช่ค่ะแล้วก็เขาก็ยังอยู่ที่นี่
ครับ อืม
แล้วก็ก็ได้แจ้งผู้จัดการร้านบอกว่าเออเขาก็รู้เขา ก็อาทิตย์หนึ่งก็ไหว้เขาไหว้เจ้าที่
ครับ
ทุกสองวัน
เออ
แล้วก็ไหว้สัมภสีสัมภเวสีข้างหน้า
เออ
มีอยู่ต้นไม้ข้างหน้า
ครับ
สัมภเวสีโดยที่ไหว้อาหารสด
เออ
ลาบเนื้ออย่างเงี้ย
อะฮะ
สดแล้วก็เจ้าที่ก็ไหว้น้ำแดงเออโทษทีน้ำส้มกับน้ำเขียวแล้วก็อาหารสามอย่าง
ครับ
เพื่อให้ร้านได้มีเงินลูกค้าเยอะ
อะฮะๆ
ให้เขาทานให้อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมาก หนูน่าจะเป็นคนไหว้เพราะว่าส่วนมาก เขาจะนับถือศาสนาคริสต์กันผู้ชายแต่ถือศาส
อ๋อ ของเราเป็นพุทธ
ใช่ค่ะเขาก็จะบอกว่าเอ
ครับ <clears throat>
อเออแม่ไหว้หน่อยพี่ไหว้หน่อยอะไรเงี้ยหนูก็อาทิตย์ละสองครั้งบางทีหนูรู้สึกว่าหนูไม่ดีอย่างเงี้ยหนูก็เอาดอกไม้ซื้อดอกไม้ที่เขาขายข้างทางมาไหว้
ครับ ครับ อืม
ก็เหมือนเขาอยู่ที่นี่ก็แต่ว่าก็จะบอกเขาบอกว่า จะจะมีแค่ท่านเดียวก็เป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่
อืม
ที่ผมยาวๆแล้วก็ใส่ชุดขาว
<clears throat> ครับผม
ก็จะบอกว่าเด็กๆที่ร้านนี้เขาก็มาทำงานอันนี้อย่าออกมาให้เขาเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ไหว้ส่วนสัมภเวสีที่อยู่ข้างหน้าเขาก็อยู่ส่วนของเขา
อืมๆอาครับ อา
เขาก็ไม่ได้ออกมาแต่เราก็ถวายเนื้อเขา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะบอกแม่บ้านว่าเออให้ให้ลาน้ำพนะพรุ่งนี้แม่ให้นี้เพราะว่าเหมือนเหมือนเราเคยเจอเขาแต่
อืม
อ่าทางทางอ่าเจ้าของร้านก็บอกว่าเห็นอีกไหมก็บอกไม่เห็นแล้วเขาน่าจะไปแล้วเพราะที่เนี่ยทำบุญสองครั้ง
ครับ อืม
ค่ะ
หรือว่าเขาอาจจะรับบุญแล้วเขาก็
อ่าเขาอาจจะนิ่งไปค่ะ
นิ่งแล้ว เออนะครับ
เพราะว่าเอ่อช่วงดึกๆตีสองแล้วช่วงก่อนหน้านั้นนะจะเห็นบ่อยเดินเข้าห้องน้ำเพราะว่าร้านเริ่มไม่มีใครเขาบางคนก็จะเห็นผู้หญิงเดินเข้าห้องน้ำมั่งแล้วก็ออกมาอ่ะเขาไปไหนแล้วอะไรถามเนี้ย
อืม อือๆ เออ อะฮะ
อ่าก็จะเห็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าเราทำบุญทำอะไรเขาก็หายไป
ครับ ก็เริ่มก็เริ่มหายไป
ใช่ค่ะแล้วก็หายไปแต่ส่วนที่เหลือสัมภเวสีเนี่ยก็ขอให้ส่วนที่เขาเอาลูกค้าเข้าร้าน
อะฮะ
เพื่อให้ได้ยอดเพื่อให้ได้อ่าเนี่ยแล้วก็
ๆ ทำมาหากินอะเนาะ
อ่า อ่าทำมาหากินของเรา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแรงจูงใจของของเราอีกส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็มีทุกที่ที่มีศาลมีเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ จ้ะ
อ่า
แล้วก่อนหน้าเนี้ยที่เราจะเจอแบบเนี้ย เราเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไหม ตอนเด็กตอน
เอ่ อเคย
หรือว่าเราเพิ่งมาเปิดรับ
ไม่ไม่ไม่เป็นคนมี sixth sense ตั้งนานแล้วคืออ่าชอบเห็นผี
อืม
ชอบเห็นผีแล้วชอบอันอันนี้สายมูอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนที่ชอบสายมูคือชอบไหว้พระชอบสะสมพระชอบพระพิฆเนศ
อืม
ชอบอ่าอ่าเป็นอ่าเป็นศิษย์ของอ่าอ่าแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสายมูอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราเชื่อเรื่องพวกนี้
อ๋อครับ ครับ อืม
มันมันอาจจะไม่ใช่แรงบันดาลใจของเราแต่บางครั้งอ่ะเราไปขอแต่เราไม่ได้บน
อือฮึ
ใช่อย่างเช่น
อ๋อ
เราไปขอที่ตรงนี้แต่
คือขอเลยแหละ ไม่ได้บน
อ่าแต่ไม่ได้บน
อา
อ่าอย่างเช่นหนูไปหลวงพ่อปากน้ำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เออ ๆ
หลวงพ่อสดมาหลวงหลวงพ่ออินจันมาเงี้ยก็คือขออ่าช่วยหนูหน่อยแต่ไม่ได้บน
อะฮะ เออ ขอ ปู่ช่วยหนูหน่อย ขออะไรเงี้ย อะฮะ
อ่าช่วยให้สุขภาพแข็งแรงช่วยให้การงานอย่างเงี้ยอ่าเราก็สายมูอยู่แล้ว
อาครับ ก็เหมือนขอพรอะเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนขอพร
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากจะไม่บนจะขอแต่จะไม่บน
อืม ครับ
แล้วก็มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ละคน
ครับ
แต่ละคน
อ๋อ
หนึ่งอาจจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของแต่ละคน
ครับ
หรือว่าเคยเอ่อเคยประสบปัญหาทางด้านครอบครัวการเงินเอาพวกนี้เข้ามาแบบ
อืม ๆ
ช่วยอย่างเงี้ย
ครับ มีหลอนตลอดเวลา
<laughs> อ่าไม่หรอตลอดเวลา
ครับผม อะ นี่ก็คือเรื่องราวที่ได้ประสบมานะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ในช่วงเร็ว ๆ นี้ใช่ไหม?
ใช่ค่ะช่วงเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผม อา วันนี้นะครับเรามีของที่ระลึกให้ด้วยนะครับ เป็นเสื้อเสื้อสามารถ
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ได้ทำขาย เราทำเอาไว้ให้เฉพาะคนที่เล่าเรื่องในรายการเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะมีคนที่เล่าเรื่องในรายการเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ อา ใครมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ กับเรื่องราวสยองขวัญ เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ เรื่องเกี่ยวกับผี เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแปลก ๆ นะครับ อยากจะเล่า คอมเมนต์มาหรือ inbox มาก็ได้นะครับ ฝากด้วยกับ เฮี้ยน Channel ทุกช่องทางนะครับ กดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งติดตามไว้มาทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะ ในช่องของเรา วันนี้ขอบคุณคุณปุ๊กมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ